ได้29 ล้านกว่า
เพราะว่าเลขว่าจะว่ามันขี่เนี่ยนะ
เราจับใส่เลยมันก็มีตองแค่1 1 3 3 5 4 9 9
แม่น
ที่มันตองก็20ตัว
แม่น
ตัวตอง5ตัวพอดี25ตัวแล้วก็จานเลยตัวละหลายแสนนี่เราเอา
ค่ะ
เพราะเราโทรมาขอความมั่นใจให้ข่อยนะ
แม่นแม่นแม่น
ชุดก่อนเนี่ยเราก็ได้คู่ขี้หมดแล้วแล้วนำเลยหมด
เนาะ
วันนี้เจ้านึงอยู่กรุงเทพเมเป็นแม่ค้าเลย
ค่ะ
เป็นแม่ค้าจริงๆเราโทรมาหมู่บ้านใกล้เคียง
ค่ะ
อาจารย์ขอเลขวิ่งตัวเดียวบน
ค่ะ
ล่างว่าเอาเอาบนสั่นเอาเลขวิ่งบ่เลขคู่
ค่ะ
พอก็ให้วิ่งเก้าบนเม็ดเดียวแล้วกัน
ปลา
แล้วโทรมาสอบเราประมาณ
นั่นแหละ
ว่าจะสั่งเล่นไม่บอกก็ดี
ก็ต้องเล่นหนัก
เฮามัน
จะมีทุนแล้ว
เบิด4,000เฮาว่ากันอย่างแห้ง
ว่าได้เป็นกันตื่นๆเนาะ
นะ
เบิดถึงเท่าละแสนเท่าละหาวมันเลย
ข่อยเป็นอาชีพ
ข่อยไปจนมี
บอกเราบอกมากข่อยเป็นอาชีพเราเลยคุยกันเรื่องนึง
บอก
ข่อยเนี่ยเดี๋ยวนี้โทรศัพท์ลูกข่อยมันออกจากข้างนอกเลยโจ้ยมัน
ดีแล้วดีแล้ว
สายสอดสายสอด
เดี๋ยวมีงานทำมาต้องไปทำงาน
ดีแล้วขอบใจขอบใจเจ้าหลายๆที่บอกกันโอ้ยผมมีงานทำ
ค่ะ แม่น
เมียอยู่สักปี
สู้เอาสู้เอาแม่น
เพราะว่า
คอยไปทาง
จังไดก็ลุยเลยลุยไปเลยเรื่องว่าเมื่อยก็ว่าเรากินน้ำกินนมกินเนยไปเลย
สร้างมันกำลังขึ้น
แต่ว่าข่อยเนี่ยเอาโทรศัพท์มาบ่ได้เพราะว่ามันสิบ่ได้เฮ็ดงาน
ค่ะ
เลยมอบให้ลูกสาวจัดการแทนบอกมันไปไผ
ก็กระโทรมาหาอยู่ในเบอร์อาจารย์สิงห์
ไผมีน้องมีหลายลูกจะรอเพิ่นเลือกเพิ่นขอก็ลงให้เพิ่นไป
แม่น
ถ้าข่อยก็จะได้
แม่น
บอกลูกมันรับมันเฮ็ดก็แม่นมัน
ก็คือช่วง
แต่ว่าวิ่งวิ่งวิ่งอันนี้ชุดร่วมมีเขาเด้อชุดร่วมมาแน่บนล่างนี่
เห็นอยู่เก่า
597มันมา930นี่คือเขานี่
ๆค่ะ
นี่ก็เขานี่ วิ่งเก้านี่ก็เขาตอนตัวนี้ผมจับตัวนี้เขาขี้คู่เขาตัว
จับขี้เขาแต่ว่า
หากับเก้าหลักสิบผมบ่ได้จับเก้าซื้อ
ค่ะ
ผมบอกอยู่ว่าหลักสิบหากับเก้าเด้อถ้ามาเก้ากับ91 93 95 97 99 ถ้ามาหากับ51
ค่ะ
53 55 79มันแปดตัวอยู่นี่
โอ้ยไปจะไปซื้อเก่าๆเนาะ
เอา
แต่ว่ามันก็จับให้อยู่
มันออกมันเพิ่งออกไปนะ
เนาะแม่น
มันเพิ่งออกไป
บ่ได้อันนี้มัน
ครับแต่งวดนี้คักอยู่
ค่ะ
แต่บอลเนี่ยยังไม่ได้ติดสุดท้ายก็มันใจว่างวดนี้จังได๋ก็สิงานเก่าน่ะ
เอาบนล่างไปก่อนก็ได้
เออนะบ่เห็นแล้วแต่บอลเนี่ยมันใจแต่มาเป็นอาสิได้งามกว่านี้
อ๋อโอ้ยสำนีก็ถือว่ารู้แล้วนะครับคุณผู้ชมเอาค่ะ
เอองวดนี้บ่หันขี้งวดนี้คู่ด้วยบัดนี้
คู่คู่
คู่ไปเลยครับตัวเป็นอีออกอย่างที่รางคู่ตัวมันตกมาตัวสูตรคู่ขี้งวดนี้สูตรคู่ขี้มันผิดจักเทื่อเด้เมื่อกี้นี่ขี้ขี้
ค่ะ
ออกเก้าๆเมื่อก่อนน่ะคู่ขี้ออก65 แต่งวดนี้คู่คู่
ค่ะ สองสองเหรอคู่คู่
มันนี่คู่คู่นี่13579เอาทีมเด้มันเหลือ02468
รวมเอาเนี่ย
ออกอยู่นี่สองตัวล่างครับ คือเมื่อกี้นี่แหละเมื่อกี้นี่ขี้ๆก็เอา0 2 4 6 8ทิมจ้ะเอากับ1 3 5 7 9มันออกเก้า
อ๋อ
มันเป็นขี้ๆงวดนี้มันคู่คู่หลักสิบคู่หลักหน่วยคู่ก็เลยเหลือแค่นี้บ่มีมาครบรางนี่มันมาคู่คู่เอาเลยคู่มาเล่นเลย
ค่ะ ค่ะ
0 2 4 6 8วิ่ง2ครับจับ2 4
จำให้คู่เดียว24ก่อนเนาะ
ครับ แต่ว่าอีกเกณฑ์มือสติใจโค้งของมาอยู่นี่แหละแต่ตัวนี้จะได้ก็ต้องซื้อเพราะว่าเน้นตัวหัวใจเลยนะตัวพระเอกเลย
สี่สิมาบ่
นะ
สี่สิมาบ่
จับคู่อยู่นี่แหละครับ
อ๋อ
ตัวผมว่าในมั่นใจครับ
เนาะ
ตัวมันบ่ทันได้ลงนะมันเพิ่งเห็นเมื่อคืนนี่
เลขเพิ่งออกเนาะ
แต่ว่าตัวนี้คือมั่นใจแล้วบ่เปลี่ยนแล้ว
ขี้นี่
บ่คู่คู่เลยโอ้ยโอ้ย
<laughs> คู่นี่
ขี้ขี้เมื่อกี้นี่
งวดที่ขี้เออโอ้
บาดนี้คู่คู่บาด
เนาะ
1 3 5 7 9เนี่ยเอาหนีเลยยกไว้แต่0
ค่ะ
2 4 6 8วิ่งสอง
สรุปแล้วเขาทุกงวดตัวนี้
โอ้ยอันนี้บ่มีจะเทื่อดิ
บ่ผิดจักเที่ยแต่ว่าเป็นอย่างคนที่ยังให้ติดตามยังอยู่กระแสจังดังอยู่ตลอด
เพราะว่า
ก็เจ้าโทรหาอาจารย์สิงห์เอง
ผู้สายบ่ว่างเลย
เพิ่นโทรบ่แม่นเพิ่นโทรหาเจ้าเองล่ะเจ้าได้บอกให้เพิ่นฟังแล้วก็อธิบายคนเลยติดตามหลายเป็นหยังว่าเลขเขาบ่เข้าเวลาไทยคือบ่เข้าแต่ว่าจริงๆแล้วนั่นคนโทรมาหาอาจารย์สิงห์เองมันบ่แล้วก็อาจารย์ก็บอกเลขตัวนั้นตัวนี้ตัวนี้ตัวนั้น
นั่นแหละ มา บอกรายละเอียด
ค่ะบอกรายละเอียด
รับทุกสายคุยนำทุกคนนอกจากสายซ้อนสายบ่ว่างใครบ่เข้าใจไม่เข้าใจโทรมาแต่ว่าสะดวกที่สุดคือหลัง2
ค่ะแม่น ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทุ่ม
ค่ะ
ตอนนี้ก็รับแม่บ่รับแม่แต่มื้อนี้โทรศัพท์อยู่นำลูกสาวกับเมียพอโทรรับจะส่งเอกสารให้
ค่ะ รอรับของเนาะรอรับของนะคะเนาะ
มันบ่ว่าง
ค่ะ
นี่นะครับเลขชุดนี้แหละที่ผมส่งน่ะ
นะคะเอาเบิ่งอีกที่หนึ่งนะคะท่านผู้ชมนี่ล่ะชุดนี้เนาะ
เบิ่งที่ยกตัว เมื่อกี้เนี่ยผมฟันเก้าผมบอกว่าให้เล่นเลขเก้าซองเก้าเด้อ
ค่ะ
เนี่ยเก้าซะละ
930
มีบ่อยู่นี่นี่เขาโตดครับ
ค่ะ ค่ะ
ผมฟันเก้าให้เล่นซองเก้า36ตัว
ค่ะ
ตัวละ100เห็นเงินหมื่นครับ
ค่ะ
นี่เข้าแล้วถ้าบ่เบิ่นบ่ตองถ้าสามตัวเข้าแน่นอนครับ
ค่ะ
นี่อันนี้สูตรเด็ดสูตรเด็ด
ค่ะ
อาจารย์สิงห์
ค่ะ
7 706โอ้907เนี่ยเรียบร้อย 07 906 เรียบร้อย
ค่ะ ค่ะเออเนาะ
019เรียบร้อย
ค่ะ
903เรียบร้อย
โอ้
ถ้ามีอยู่นี่ซื้อหนักเลยถ้าว่ามีพรลงครับ
เนาะ
วันนี้มาเบิ่งตัวนี้
โอ้มันสามารถอันนี้คือให้เปรียบเทียบเบิ่งได้เนาะ
ครับตัวนี้คือเมื่อกี้นี่มันก็มาสามตัวนี่มาหนึ่งมันเข้าเก้าครับ
ค่ะ
16พฤษภานี่เข้าเก้าครับ
ค่ะ
419นี่มาตัวหนึ่งเข้าเก้าครับแต่งวดที่มานี่ก็
ค่ะ หนึ่ง
ระวัง146ครับ
สี่
146วันที่1มิถุนาครับ แต่ว่ามันมีตัวจับของมันอยู่
ค่ะ ค่ะ
146เด่นมิถุนาแต่ว่ามันมีตัวจับด้วยบัดเดี๋ยวผมจะตัวจับให้เบิ่ง
ค่ะ ค่ะ
มันลายสูตรเทียบครับ
ค่ะอันนี้เขาไปเทียบกันเอา ผู้ใหญ่บ้านก็บ่ต้องรอเนาะ
ครับ อันนี้คือวันอังคารเนาะเมื่อกี้กับ03ครับ
ค่ะโอ้
อันนี้
มีหลายตำรานะคะท่านผู้ชม
นะเอามันออก มันออกแล้ว873ให้เบิ่งช่อง3ครับ 873งวดต่อมาระวังออก90
ค่ะ
907ครับ
ค่ะ
ให้เบิ่งช่อง7มันออก906ครับ
ค่ะ
เขามันเข้าศูนย์ครับ ให้เบิ่งช่อง6 906ช่อง6เมื่อกี้มันออก109ครับ
ค่ะ
109งวดที่แล้ว
แม่นค่ะ
ให้เบิ่งช่อง9ครับผมบอกระวัง23งวดสิมาหลัก10 10บนหน่วยบน
ค่ะ
ให้ดูช่อง9ระวัง2กับ3จะมา10หน่วย
ค่ะ
903ครับเมื่อกี้นี่
อ๋อ บัดนี้เบิ่งที่สามมีหกกับเจ็ด
ช่อง 3ครับ ช่อง 6กับ7 6กับ7แล้วเบิ่งตัวนี้มานี่ปั๊บชน6ครับ
เจ็ดตัดถิ่มเพราะว่ามันเป็นเลขที่
<laughs> ครับครับ
ก็คือคู่มาแห้งก็คือหก
บ่เดี๋ยว นั่น
มันมีอยู่มันมีอยู่
แหละโอเคเนาะ
แต่ว่างวดนี้หกมา
นี่แมนเบิร์ดครับอันนี้คือประจำวันนะครับนี่วันอังคารครับ
นี่ ค่ะ
วันอังคารเข้า03ครับ
ค่ะวันนี้รอบหน้าวันหยัง
รอบหน้าสุกร์เสาร์วันพุธบอกผมว่ายังไม่เห็น
ถ้าวันพุธก็ติดหกแสดงว่าหกกำลังวันที่หก
นั่นที่โลกอีกแล้วที่โลกอีกแล้ว
ถ้าดูวันที่หกนี้ก็คือมาดูล็อกโคตรแม่นเนาะแม่นบ่
ครับครับ ครับครับ
นี่ก็คือนี่60ได้61 62 63 64 65 67 68ตัดทิม67ตัดทิม65ตัดทิม 63 61 มันเป็นคู่คู่ไหม
ครับ โอเค ครับ ครับครับได้เบิร์ดครับได้เบิร์ดได้เบิร์ด
แม่นบ่ เออนี่มาเบิ่งกัน
มันหลายสูตรครับมันหลายสูตร
มาเบิ่งอันนี้ก็ได้ครับท่านผู้ชม
มันหลายสูตรมีเบิร์ดครับ
ผู้ใดสนใจก็โทรสั่งซื้อได้เลย
โทรมาคุยกันเลยครับเงินหน่อยเงินหลายบ่มีก็คุยครับ
ไหนไหนไหน ไหนไหนเบอร์โทร
ผมอยากให้ได้ครับ
นี่บอก
นะ
นี่
มาเลยครับ
อ๋อนี่ครับท่านผู้ชม โทรสั่งซื้อได้เลย โทรหาอาจารย์สิงห์เอาเลยนะคะเด้อ
มีหน่อยมีหลายคุยกัน
ค่ะ
ผมอยากให้ได้ครับ
ค่ะ
ซุ่มเหมือนเขาจะมักหวยมักเลขเอาไว้ประกอบครับเปิดเบิ่งถืออีหลี
ถืออีหลีเด้เนาะเนาะ นะฮะ
มันมีเลขตองเลขวิ่งเลขคู่เลขประจำวัน เบิ่งประกอบกันได้เบิด
ค่ะ ค่ะ
ถ้ามักเล่น
ค่ะ
ชุดดีเบิ่งได้ตลอดชีพ
ค่ะ เบอร์โทร 095 457 7027ขออภัยเลยค่ะเด้อมันกำลังเห็นหลังคาผถือเลขหลายเก้าเก้าอาจารย์สิงห์ถือหลายครับ
ครับ โอ้
ถือเก้าเก้าเห็นหลังคาไม่โลดเอาแคปหน้าจอไว้ครับท่านผู้ชมสุดท้ายแล้ว
อันนี้ นี่ละสรุปเลขล่างเด้อครับเด้องวดนี่ครูเบิดทั้ง10 ทั้งหน่วยเอาเลขครูมาเล่นกันครับเลขกี้เอานี้ก้อนงวดนี่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เมื่อกี้เอา
แส
เมื่อ
ดงว่ามีเปอร์เซ็นต์มา26เลยตอนนี้เนาะ
ครับครับนี่แหละแต่ว่าอีกจักเจ็ดมื้ออันนี้บ่ได้สรุปครับอีก 7มื้อที่เต็มที่เต็มกว่านี้ครับ
เมื่อกี้เนาะ ถ้า ค่ะ ค่ะ เอา
อันนี้บ่
ไป
ได้สรุปเด้อเอาแคปหน้าจอเด้อ
เอาไปดูไปสักก่อน
ครับครับอยู่ใส่ละแผ่นนั่น
ค่ะ มีแค่ไหนอีกบ้าง
ว่าแผ่นบุญข่อยนะแม่
อันนี้ของล่างมานี่10ล่าง
10ล่างอีกว่าวิ่ง10ล่าง2ครับ
ค่ะ ค่ะ ล่างวิ่ง2นะคะ
เอาสูตรบนข่อยสู้หรอบ่
ย่างค่ะย่าง
เดี๋ยวไปหาก่อน
บาดนี่สุดบนเสีย
เดี๋ยวเด้อ
มาพาดเอาเมียนำหรอวะ
<laughs> โอ้ย สูตรบนอยู่ไสเนาะ สูตรบนเนาะ เนี่ยเนาะเนาะ
เอาดิ เอาเป็นว่าเดี๋ยวจะมาตามสูตรบนอีกเนาะค่ะเนาะ
หาสูตรบนหาบ่เห็น
หาบ่เห็น แสดงว่าบ่ทันได้พร้อม เดี๋ยวจะมาตามสูตรบนอีกรอบหนึ่งสำหรับคลิปนี้เนาะ เอาขอบคุณพ่อสิงห์หลายๆ เนาะค่ะเนาะ
ครับ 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 ครับ
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชม